แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยพี่ก็จะไม่มีแล้วเนาะ
ไม่มีแล้วครับไม่มี
ไม่มีแล้วนอกจากที่เราจะตอนกิ่งมา
ใช่จะมีต่อไปที่เราเห็นก็คือเป็นแค่กิ่งตอน
ชำกิ่งมา ครับ
เพราะว่าขุดกฎหมายตามกฎหมายคือ ถ้าขุดออกมาจากทางทะเลปุ๊บก็จะโดน รู้สึกว่าข้อกฎหมาย เขาเรียกว่าอะไร โทษของเขาจะเท่ากับไม้พยุง
โอ้ร้ายแรงเหมือนกัน
ครับครับผมใช่
มาเรามาดูโซนไม้ใหญ่นะครับวันนี้
ครับผม
นะครับโซนไม้ใหญ่
อ่า
ที่สวนพี่โน้ตนะครับ
ครับ
นี่เลย
บอนไซ
บอนไซนะครับ
เทียนทะเล
ต้นนี้เทียนทะเลนะครับพี่
ใช่ครับกระถางเมตร 20เมตร50เมตร50
โอ้โห เมตร50
ใช่ ค่อนข้างที่จะใหญ่
ใหญ่มากสวยด้วยนะครับ
ใช่ครับอันนี้เป็นไม้ที่เริ่มเข้าลวดแล้ว ส่วนด้านหลังก็จะเป็นไม้ที่กำลังจะสร้างกำลังจะไล่เข้าลวด เหลือการเก็บ ซาก เดี๋ยวเราต้องใช้เครื่องมาเหลาซาก เหมือนกับ ชุดก่อนที่มาถ่ายทำไป
ครับ
ครับผม พวกนี้ก็จะเดี๋ยวจะมีการเหลาซาก
อันนี้ต้องตัดทิ้งไหมครับพี่อย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราใช้เป็นสิ่วสกัดให้เขาเป็นให้ซากเขาเคิร์ฟลง
โอ
ให้ดูเหมือนธรรมชาติ้ ประมาณนั้น
ก็คือเลียนแบบธรรมชาติเลย
ใช่ครับผมให้กลมกลืนกับธรรมชาติที่สุดครับผม
ครับ
ตัวนี้ก็น่าจะอีกประมาณ ปีหนึ่ง2 ปีปีกว่าๆแล้วกันน่าจะจบเป็นทรงสวยๆครับผม
พี่แล้วอันนี้ใช้กิ่งตอนใช่ไหมครับกิ่งตอนใช่ไหม
อันนี้เราตอนกิ่งไว้เพื่อเอาไปจำหน่ายต่อ ให้กับคนที่สนใจที่อยากจะลองเลี้ยงเทียนทะเล
ครับครับ
ครับผมประมาณนั้น
ก็คือตอนเหมือนไม้ธรรมดาเลย
ใช่ใช่ใช่
หรือว่ามีลักษณะการตอนพิเศษไหมพี่
ตอนเหมือนไม้ธรรมดาเลยครับ ติดง่ายเหมือนกัน
ติดง่ายเหมือนกัน
ใช่ ก็ลองอันนี้สำหรับผู้ที่สนใจที่อยากจะไปทดลองเลี้ยงดูก่อน
ครับ
ทดลองนิสัยไม้ครับผม อันนี้เพิ่งตอนใช่ ด้านหลังก็จะเป็นไม้ใหญ่ๆที่กำลังรอการสร้าง เริ่มจะสร้างแล้วเริ่มตัดกิ่งบ้างบางส่วนครับผม
ครับ พี่ต้นนี้สวยเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ ซากเขาจะเยอะ
ซากใหญ่มากนะครับพี่ดูสิ
ใช่ครับผม
ยกคนเดียวไม่ไหวนะมั้ย
โอ้ สี่คนยังหน้าสั่นอยู่เลยยังยกไม่ไหวแต่ส่วนมากเราจะใช้เป็น hand lift เป็นเหมือนโฟล์คลิฟต์ถ้าเป็นสวนใหญ่ๆของพี่ต๋องก็จะใช้เป็นโฟล์คลิฟต์
ครับพี่ อืมยกเลยนะพี่เนาะ
ใช่ครับ ใช้รถยกแล้วก็ตอนเปลี่ยน ดินเราจะใช้เป็นรอกตัวใหญ่
ครับ
เป็นรอกเหล็ก ขึ้น เปลี่ยนดิน
พามารับชมนะครับไม้ใหญ่นะครับพี่ๆเป็นเทียนทะเลไม้ใหญ่ก็
ครับ ใช่
หลายต้นนะครับตรงนี้มีแต่กระถางเมตรขึ้นกระถางเมตรขึ้นเลย
ตอนนี้ก็กำลังขึ้นโครงสร้าง มันจะต้องปล่อย
คลาสสิกนะครับพี่
ใช่ครับ
คลาสสิกมาก
เราต้องปล่อยให้กิ่งเขาใหญ่ตามที่เราต้องการแล้วเราก็ตัดเขามาอีก พอเราเขาใหญ่ได้ตำแหน่งเราปุ๊บเราก็จะตัดเขาเพื่อสร้างกิ่งย่อยขึ้นมา
ครับ
ตัดแล้วตัดอีกแต่บางทีบางจังหวะเราก็จะตอนเขาว่าไอ้ที่หายนี่คือเราตอนเขาแล้ว
ครับพี่ ครับ
ส่วนที่หายแต่พวกที่เราเห็นอยู่คือรากเขายังไม่มา ถ้ารากเขามาปุ๊บเราก็จะตอนเสร็จปุ๊บเราก็จะมาปลูกเป็นแบบพวกนี้
อ๋อก็คือชำลงกระถางแบบนี้เลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมใช่อันนี้ก็จะไปสร้างเป็นไม้เล็กๆได้ สำหรับคนที่อยากจะลองหัดทำ อย่างนี้ก็แบ่งจำหน่ายไม่กี่บาทไม่กี่ร้อยครับผม
ไม่กี่ร้อย
ใช่
เท่าไหร่ครับพี่
ถ้าไซส์นี้ก็อยู่450
อย่างเงี้ย
บาท
450
ใช่ครับ
นะครับพี่ๆมารับเอง
มารับเอง ประมาณนั้น
แต่ต้นนี้น้ำเลี้ยงเยอะนะพี่เนาะเนี่ยตรงเนี้ย
ครับผมอันนี้มา แต่ก่อนยังไม่มีนะอันนี้มาโตที่ขึ้นมาจากบนบกแล้ว อันนี้มาสร้างน้ำเลี้ยงใหม่หมดเลยตอนมามีแค่นิดเดียว
อ๋อ ครับ
ครับอันนี้คือรากใหม่ที่เกิดจากลำต้นที่ตอนมาอยู่กับมนุษย์ขึ้นสร้างขึ้นมาแล้ว ที่เราทำขึ้นมาแล้ว
โอ้โหแต่ละต้น มีความสวยงามในฉบับของบอนไซนะครับพี่ๆ
ครับผม
ทรงนี้ตกกระถางนะครับพี่
ใช่ครับเป็นไม้ตกกระถางนี่ก็กำลังจะสร้างแล้ว กำกิ่งก็ได้ขนาดละอันนี้กำลังปรับ ทรงเขาอยู่เดี๋ยวจะเปลี่ยน กระถางใหม่ แล้วก็เกาซากทำซากใหม่ค่อนข้างเยอะต้นนี้
ทรงตกกระถาง
ทำเป็นไม้ตกกระถาง บางส่วนที่เราพันๆไว้ก็คือ เราจะเร่งให้กล้ามเนื้อกิ่งเขาโตไว
ยังไงนะครับพี่
เทียนถ้าเราพันกิ่งเทียนทะเลส่วนมากถ้ามีการเข้าลวด
ครับพี่
ที่กิ่งเขาจะโตไวขึ้น เขาจะเหมือนมันจะเร่ง
เพราะอะไรครับพี่เพราะอะไร
อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะบางทีเขาบอกว่าเขาบอกว่าไม้เขาบ้าลวดคือโดนลวดพันแล้วกิ่งเขาจะโตขึ้น
แต่ใหญ่ขึ้นจริงๆใช่ไหม
แต่บางตำแหน่งถ้าเราไม่ได้พันเขากิ่งเขาจะอยู่เท่าเดิมไม่โต
อ๋อ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับผมลองไปปรับใช้ดูนะครับพี่ๆ
มันเป็นเทคนิค ใช่ ใช่ครับ
นะครับ
ประมาณนั้น
โอ้โห สดชื่นนะครับเข้ามานี่สดชื่นเลย นี่ ใหญ่ๆทั้งนั้น
ครับ
กี่ปีครับพี่ต้นเนี้ย <laughs>
เฉพาะปลูกก็น่าจะอยู่ประมาณ7 ปี
7 ปี
ยังไม่ได้ทำอะไรนี่รอขนาดเริ่มจะทำแล้ว
โอ้โห ไม้ใหญ่นะครับเนี่ย
ใช่ ส่วนมากตอนนี้น่าจะเป็นไม้เก็บ เพราะมันไม่มีแล้ว
อันนี้ไม่ขายเลยใช่ไหมพี่เก็บเลย
ถ้าอาจจะขายถ้าเงินถึง
<laughs>
<laughs> เพราะว่าต้นไม้ตัวนี้เขาเป็นไม้ห่วงห้ามแล้ว
อ๋อ
ณปัจจุบัน
ณปัจจุบันเนาะ
ใช่ จะเป็นไม้ที่เกิดตามชายฝั่ง
แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยพี่ก็จะไม่มีแล้วเนาะ
ไม่มีแล้วครับไม่มี
ไม่มีแล้วนอกจากที่เราจะตอนกิ่งมา
ใช่จะมีต่อไปที่เราเห็นก็คือเป็นแค่กิ่งตอน
ชำกิ่งมา ครับ
เพราะว่าขุดกฎหมายตามกฎหมายคือ ถ้าขุดออกมาจากทางทะเลปุ๊บก็จะโดน รู้สึกว่าข้อกฎหมาย เขาเรียกว่าอะไร โทษของเขาจะเท่ากับไม้พยุง
โอ้ร้ายแรงเหมือนกัน
ครับครับผมใช่ แต่เราก็ตอนนี้เราก็เลยหันมาเป็นการตอนกิ่งอันนี้ก็กิ่งตอนเนี่ย เพื่อไว้สร้างเหมือนกันโอ้ย เพื่อมาไว้ทำ
อืม
ไว้สร้างทำบอนไซเหมือนกัน
ครับ
ในอนาคต
ในอนาคตเนาะ
ใช่
โอเคนะครับผมสำหรับไม้ใหญ่นะครับโซนไม้ใหญ่